สวัสดีครับมาสเตอร์ชื่อว่ามาสเตอร์ธีรวัฒน์สายบุตรหรือมาสเตอร์ธงสอนวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มาพบกันอีกแล้วนะครับกับทัศนศิลป์เบื้องต้น ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาดูวัตถุประสงค์ที่เราจะได้เรียนกันในครั้งนี้กันก่อนนะครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีสีและสามารถนำสีไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ได้ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของสีกันก่อนนะครับสีหมายถึงลักษณะของแสงที่ทำให้ตาเรามองเห็นเป็นสี หรือหมายถึงความเข้มของแสงหรือคลื่นของแสงที่ส่องมากระทบวัตถุแล้วสะท้อนเข้าตาเราทำให้ตาเรามองเห็นเป็นสี สีจะสัมพันธ์กับแสงถ้าไม่มีแสงก็ไม่มีสี สีสามารถแบ่งออกได้2ชนิดด้วยกันคือ สีที่เป็นวัตถุกับสีที่เป็นแสง สีที่เป็นวัตถุหมายถึงวัตถุหรือธาตุที่มีสีในตัวอาจเกิดจากพืชสัตว์หรือแร่ธาตุหรืออาจเกิดจากการสังเคราะห์ สีที่เป็นแสงหมายถึงสีที่เกิดจากการหักเหของแสงเช่นสายรุ้งเมื่อแสงแดดส่องมากระทบกับละอองน้ำทำให้เกิดเป็นการหักเหของแสงทำให้ตาเรามองเห็นเป็นสีของสายรุ้ง สีในงานศิลปะ สีในงานศิลปะเกิดจากแม่สีวัตถุธาตุซึ่งแม่สีวัตถุธาตุเกิดจากการผสมของธาตุในธรรมชาติเช่นพืชสัตว์แร่ธาตุ แม่สีวัตถุธาตุประกอบด้วยสีเหลือง สีน้ำเงินและสีแดง สีเหล่านี้สามารถไปผสมกันได้อีก12สีซึ่งเรียกว่าวงสีธรรมชาติ สีในวงสีธรรมชาติประกอบด้วย12สีด้วยกันคือสีเหลืองสีเขียวเหลืองสีเขียวสีเขียวน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วงน้ำเงินสีม่วงสีม่วงแดงสีแดงสีส้มแดงสีส้มและสีส้มเหลือง สีในวงสีธรรมชาติเกิดจากแม่สีวัตถุธาตุซึ่งแม่สีวัตถุธาตุสามารถเรียกอีกแบบหนึ่งว่าแม่สีขั้นที่1แม่สีขั้นที่1ไม่สามารถผสมได้เองได้แก่ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ซึ่งเมื่อนำสีขั้นที่1มาผสมกันอย่างละเท่าเท่ากันจะเกิดเป็นสีขั้นที่2ได้แก่ สีส้ม สีเขียว สีม่วง เมื่อเรานำสีขั้นที่1มาผสมกับสีขั้นที่2อย่างละเท่าเท่ากันจะทำให้เกิดเป็นสีขั้นที่3ทั้งหมด6สีด้วยกันได้แก่สีส้มเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน สีม่วงแดง สีส้มแดง สีแท้และสีกลาง สีแท้หมายถึงสีที่อยู่ในวงสีธรรมชาติ เมื่อเรานำมาผสมกันอย่างละเท่าๆกัน จะเกิดเป็นสีกลาง หรือหากเรานำสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน ที่เป็นแม่สีมาผสมอย่างละเท่าๆกัน ก็จะทำให้เกิดเป็นสีกลางเช่นกัน ซึ่งสีกลางคือสีเทา ค่าสีและความเข้มของสี ค่าของสีหมายถึงลักษณะความอ่อนแก่ของสี เมื่อเราเอาสีแท้สีใดสีหนึ่งมาผสมกับสีขาวทีละน้อย จะทำให้เกิดน้ำหนักจากสีที่สดค่อยๆมีค่าอ่อนลง ความเข้มของสี ความเข้มของสีเกิดจากการเอาสีแท้สีใดสีหนึ่งมาผสมด้วยสีดำ เมื่อผสมเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดเป็นน้ำหนักค่อยๆเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ สีตรงกันข้าม สีตรงกันข้ามหมายถึงสีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงสีธรรมชาติ เช่น สีส้มกับสีน้ำเงิน สีเหลืองกับสีม่วง สีเหล่านี้เมื่อนำมาวางข้างกัน จะทำให้เกิดการตัดกันอย่างเห็นได้ชัด สีตรงกันข้ามเรียกอีกอย่างว่าสีตัดกัน สีเหล่านี้เมื่อนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ไม่ควรนำมาในปริมาตรที่เท่ากัน ควรลดสีใดสีหนึ่งลง อาจจะลดด้วยวิธีการลดสีหรือว่าลดความเข้มของสีลง ถ้าหากเอามาใช้ในปริมาตรที่เท่ากัน จะทำให้ผลงานดูมีความขัดแย้ง และหาจุดเด่นไม่เจอ สีข้างเคียงหมายถึง สีที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาในวงสีธรรมชาติ เช่น สีเหลืองมีสีข้างเคียงคือ สีเขียวเหลือง และสีส้มเหลือง ในการใช้สีข้างเคียงควรใช้ในปริมาตรที่เหมาะสม หากใช้มากเกินไปจะทำให้ผลงานดูไม่น่าสนใจ และดูกลมกลืนกันมากไป เราควรใช้สี 2 ถึง 3 สีในผลงานชิ้นหนึ่ง วรรณสีหรือว่าสีอุ่นและสีเย็น วรรณสีหรือว่าสีอุ่นและสีเย็นหมายถึงสีที่อยู่ทางซีกซ้ายและซีกขวาในวงสีธรรมชาติ เช่น สีที่อยู่ทางซีกซ้ายประกอบด้วยสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง เรียกอีกอย่างว่า สีอุ่น ส่วนสีที่อยู่ทางซีกขวาประกอบด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง เรียกอีกอย่างว่าสีเย็น ส่วนสีเหลืองและสีม่วงจะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะ ทั้งสีอุ่นและสีเย็น สีอุ่นและสีเย็นหากนำไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ก็จะสามารถแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกได้ด้วย ถ้าหากนักเรียนต้องการจะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกต่อสู้ ดิ้นรน ร้อนแรง ความรัก ให้นักเรียนใช้วรรณะสีอุ่น แต่ถ้าหากต้องการให้เกิดความรู้สึกสงบ เยือกเย็น ควรใช้วรรณะสีเย็นนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องของทฤษฎีสี นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่มาสเตอร์ได้สอนไปในเรื่องของทัศนธาตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุด เส้น แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ